ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์กันค่ะ สูตรการหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะคะ ก็คือ คิว ดี นะคะ เท่ากับควอไทล์ที่สาม ลบกับควอไทล์ที่หนึ่ง หารทั้งหมดด้วยสองค่ะ ค่ะ ในเรื่องของการหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ในรูปของแบบแจกแจงความถี่นะคะ เราก็จะมาหาตำแหน่งกันก่อนนะคะ ซึ่งเราจะไปหาตำแหน่งที่สาม แล้วก็ตำหาตำแหน่งที่หนึ่งกัน ในลักษณะของการหาตำแหน่งนะคะ เราก็หาได้จาก คิว เอ็กซ์ เท่ากับ L บวก I วงเล็บ เอ็น เอ็กซ์ หารด้วยสี่ ลบด้วย F ใหญ่หารด้วย F เล็กค่ะ ในที่นี้นะคะ คิว เอ็กซ์ มันก็คือค่าควอไทล์ที่เราต้องการหา ส่วน L คือขีดจำกัดล่างที่แท้จริงของชั้นที่ควอไทล์อยู่ I คืออันตรภาคชั้น N คือจำนวนของข้อมูลทั้งหมด ส่วน X คือตำแหน่งของควอไทล์ ส่วน F ใหญ่คือความถี่สะสมของชั้นก่อนถึงชั้นที่ควอไทล์อยู่ ส่วน F เล็กนะคะ ก็จะเป็นความถี่ของชั้นที่ควอไทล์อยู่นั่นเอง ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาค่าของคะแนนในตำแหน่งนะคะ ก็คือ คิว เอ็กซ์ x คูณ n หารด้วยสี่นั่นเอง สิ่งแรกนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างค่ะ จงหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์จากตารางแจกแจงความถี่ต่อไปนี้นะคะ ในตารางเราก็จะมีเป็นอันตรภาคชั้นมาให้นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะมีความถี่ เราก็จะมีหน้าที่หาความถี่สะสมกันนะคะ ความถี่สะสมอันแรกก็จะเป็นเลขสามค่ะ เราก็หาได้จากชั้นแรกนะคะ บวกกับชั้นที่สองไปเรื่อยๆ และชั้นที่สามไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะได้เป็นสาม เป็นสี่ เป็นสิบ สิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบเก้า สี่สิบหก และสี่สิบเจ็ดค่ะ ตรงนี้ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าจำนวนความถี่ทั้งหมดนี้มีค่าทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็ไปดำเนินการหาค่าคะแนนในตำแหน่งที่เราจะต้องการหาชั้นควอไทล์กันนะคะ การหาคะแนนในตำแหน่งนั้นมันก็หาได้จาก คิว เอ็กซ์ เท่ากับ เอ็น เอ็กซ์ หารด้วยสี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาตำแหน่งแรกก่อนคือตำแหน่งที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น สี่สิบเจ็ด ก็คือจำนวนข้อมูลคือ n คูณด้วยเลขหนึ่งหารด้วยเลขสี่นะคะ ในที่นี้ก็จะได้เป็น สี่สิบเจ็ด หารด้วยสี่ เพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นี่คือชั้นที่เราต้อง ต้องไปจะหากันนะคะ ซึ่งในชั้นนี้นะคะ เราก็ได้ชั้นเป็นชั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ชั้นที่เราใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปหาตำแหน่งที่หนึ่งกันก่อนนะคะ สูตรก็คือ L บวกกับ I คูณกับ เอ็น เอ็กซ์ หารด้วย สี่ ลบด้วย F ใหญ่และหารด้วย F เล็กกันนะคะ ค่ะ เราก็ไปดำเนินการแทนค่า L ในที่นี้ก็คือขีดจำกัดล่าง เพราะฉะนั้นชั้นที่เราใช้คือชั้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เพราะฉะนั้นขอบล่างคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถูกไหมคะ เราก็ใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ลบด้วยกับ หนึ่ง ศูนย์จุดห้า นั่นก็คือขอบล่าง เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า นะคะ ต่อไปค่ะ อันตรภาคชั้น I คืออันตรภาคชั้น เราก็ได้ทั้งหมด สิบเก้า ค่ะ เอ็น เอ็กซ์ หารด้วย สี่ ตัวนี้มันก็คือ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ ลบกับด้วย สิบ ก็คือเป็นความถี่สะสมค่ะ ส่วนความถี่ก่อนก็คือด้วย แปด นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จัดการในวงเล็บก่อน คือเอา สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ลบด้วย สิบ ก่อนนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วเราก็หารด้วย แปด ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็หารออกมานะคะ อ่านออกมาก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสองสอง นะคะ เราก็นำ ศูนย์จุดสองสอง ค่ะ ไปคูณกับ สิบเก้า นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า บวกกับ สิบเก้าจุดศูนย์สองสอง นะคะ คูณกับ ศูนย์จุดสองสอง ก็ได้อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งแปด นะคะ หลังจากนั้นก็จะบวกกันได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหกแปด อันนี้ก็คือคำตอบของคอไทายที่หนึ่ง เราก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็ไปดำเนินการหาในคอไทายที่สามกันนะคะ คอไทายที่สาม ก็คือ เอ็น เอ็กซ์ หารด้วย สี่ นะคะ ก็เท่ากับ สี่สิบเจ็ด คูณด้วย สาม หารด้วย สี่ นะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หารด้วย สี่ แล้วก็จะได้เป็น สามสิบห้าจุดสองห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูว่าในความถี่สะสมเนี่ย สามสิบห้าจุดสองห้า เนี่ย มันอยู่ในชั้นไหนนะคะ ผลปรากฏว่าอยู่ในชั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ถึง สองร้อยสิบสี่ นะคะ เราก็ดำเนินหาตำแหน่งที่สามได้เลยนะคะ L บวก I nx หารด้วยสี่ลบด้วย f นะคะ ตัวนี้เป็น f เล็กค่ะ เราก็ทำการแทนค่าเลยค่ะ ขอบร่างของเราก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดห้า ใช่ไหมคะ ก็ไปลบด้วย ศูนย์จุดห้า บวกด้วยอันตรภาคชั้นก็คือ สิบเก้า nx หารด้วยสี่ ก็จะได้เป็น สามสิบห้าจุดสองห้า ลบด้วยกับ สิบแปด ก็คือความถี่สะสมในชั้นที่เราได้นะคะ แล้วก็หารด้วย สิบเก้า สิบเก้า คือความถี่ชั้นก่อนนะคะ เราก็จัดการในวงเล็บก่อน ในวงเล็บนะคะ ก็จะได้เป็น สิบเจ็ดจุดสองห้า นะคะ แล้วก็หารด้วย สิบเก้า นะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ใช้คูณกับ สิบเก้า ค่ะ เราก็จะได้คำตอบเป็น สิบเจ็ดจุดสองเก้า ค่ะ หลังจากนั้นใช้บวกกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบสองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น คอร์ไทล์ที่ สาม ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็นำมาหานะคะ นำมาหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์กันนะคะ ก็คือสูตรของมันคือ Q D เท่ากับ คิว สาม ลบกับ คิว หนึ่ง หารทั้งหมดด้วย สอง ใช่ไหมคะ ควอไทล์ที่สาม เราหาได้เป็น สองร้อยสิบสองจุดเจ็ดเก้า กับควอไทล์ที่หนึ่ง เราหาได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหกแปด นะคะ แล้วก็หารด้วยเลขสองนะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง หารด้วยสองนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ สิบหกจุดศูนย์ห้าห้า นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการหาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์แบบแจกแจงความถี่นะคะ ถ้านักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มเติมนักเรียนสามารถดูได้ที่หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของชั้นม หก เล่มที่สองได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนนะคะ มีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ